สวัสดีนะคะ FC นี่พี่พลอยจะถ่ายลำไยให้ดูนะคะลำไยออกทุกปีเลย อันนี้ก็มีนะคะ อันนี้ก็มี อันนี้ยังลูกเล็กอยู่นะคะ ออกทุกปีเลย ออกทุกปีเลยนะคะ ลูกใหญ่มากเลย นะคะ ป้าก็เอาถุงห่อไว้ มันยังไม่สุกเนาะ เยอะเลยเยอะเลยเยอะเลย ขโมยถ่าย <laughs> ขโมยถ่ายลำไยป้า
เอาเลย
เฮ้ยลูกใหญ่อะป้า ปีนี้ลูกใหญ่จังเลยอะ
นะ
ปีนี้ลูกใหญ่ หนูมองมาจากข้างบนน่ะ มองมาจากข้างบนลูกใหญ่มากเลยเยอะเลย
มันยังมองไม่ออกว่าปีที่แล้วมันเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันกลายเป็น
มันยังไม่สุกอะ มันยังไม่สุก
เม็ดใหญ่แล้วก็เนื้อน้อยแล้วก็หวานหวานอย่างนั้นน่ะ
อ่ะฮะ
เออแต่มีกำลังลุ้นอยู่ว่ามันจะเหมือนเดิมไหมอ่ะ
เออใช่ ได้กินทุกปีเนาะ
มันกลายได้ไงมันกลายเพราะว่า เจเนี่ยอะไรเห็ดตัวแมลงอ่ะมันคงไปเอาเกสรตัวใบหนิงมาติด
ใช่แต่
เพราะมันอยู่ใกล้กันไง
ไม่
มันเป็นสองพันอันนี้ก็เรียกว่าลำไยปิงปองใบหนิงก็เรียกลำไยเถา
อ๋อ แบบว่า ได้กินทุกปีเนาะ
แต่ต้นนั้นมันออกมาเยอะแต่มันร่วงหมดเลยต้นหนักเห็นไหมออกมาเป็นพวงเลยนะผลท้ายร่วงหมดเลย
โอ้แต่ต้นเนี้ยไม่น่าเชื่อ
ไม่รู้มันทำไมมันเป็นเพราะต้นมันยังไงก็ไม่รู้ มันร่วงหมดเลยอ่ะ
ไอ้หนูมองมาจากข้างบนน่ะโหลูกเยอะเลยอ่ะ
อันเนี้ยวันเนี้ยปีเนี้ยต้นเนี้ยดกจริงๆมันดกทั้งสองต้นแต่ต้นนู้นมันร่วงหมดเลยอ่ะสังเกตไหม
เออ อือฮะ
ทีแรกเห็นไหมมันเป็นพุ่มเลยอ่ะ ทีหลังนี่มันร่วงหมดเลย
เอ๊ะทำไมมันร่วงเนาะ
จะได้มันร่วงไปเลยไม่อยากให้ร่วงเลยจะได้ เนื้อดีเยอะดีด้วยนะ
หนูมองมาจากข้างบนอุ้ย ดกอ่ะปีนี้ดก
ดกตอนนี้อีต้นนี้ดกหน่อย ตัดไปแล้วเหลือออกตรงฟังไม่ตรงแล้วตอนนี้ฝนตกไม่รู้จะอยู่ได้กินหรือเปล่า ไม่ได้กินแล้วทั้ง
แต่ยังเก็บไม่ได้เนาะป้าเนาะ
เดี๋ยวต้องให้มันแก่ให้มันเต็มไม่มีเนี่ยตอนนี้มันร่วงออกมาแกะออกมามีแต่เม็ดไม่มีเนื้อมันยังไม่ได้กิน
เออ น่ะอยู่ข้างใน อยู่ข้างใน
หลอกมันกินยังไงก็กลางคืนมันร่วงเช้ามาร่วงเยอะเลย
ดูข้างในก็เยอะมากเลยนะ
เช้ามาร่วงเป็นกำเลยอ่ะจะได้ไหมอยากให้มัน
มองมาจากข้างบนน่ะมองมาจากข้างบนน่ะดกป้า
ได้อยู่ที่เอามองมาเป็นพวงเลยแหละ
ใช่ดกเลยแหละ